เมื่อถูกสือ่อไมาถามว่านี่คือผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยหรือไม่แล้วก็ลงเล่นเต็มที่แค่ไหนซึ่งทางโค้ชมิวารลายวัสก็ได้ตอบเอาไว้ดังนี้นะครับเรามีผู้เล่นบาดเจ็บ4คนแต่นี่คือผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของเราในตูๆกเกมนั้นเราลงเล่นเต็มที่อยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากความล้านในรีที่ทําให้ผู้เล่นของเรานั้นอาจจะวิ่งได้ไม่เต็มที่แต่ผมก็ยืนยันได้เลยว่าเราต้องการชนะในเกมนี้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราเล่นเต็มที่หรือไม่โดยทางโค้มวด ลายอวสก็ยังตอบสื่อไม่มากับคําถามที่ว่าคิดว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนหรือไม่ซึ่งทางโค้ชมิวานลายววสก็ได้ตอบเอาไว้ดังนี้นะครับแน่นอนเราคิดว่าเราเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนซึ่งเป้าหมายของผมนั้นกําลังพยายามที่จะสร้างทีมเพื่อไปอยู่ในระดับแถวหน้าของเอเชียอย่างล่าสุดเราก็สู้กับออสเตรเลียได้สนุกมันแสดงให้เห็นว่าเรานั้นมีศักยภาพในการก้าวไปถึงจุดนั้นแล้วก็ในอนาคตเราต้องการที่จะสู้กับทีมอย่างญี่ปุ่นหรือว่า เกาหลีใต้ให้สนุกด้วยเช่นกันส่วนสิ่งที่สําคัญที่สุดหลังจากนี้เราก็ต้องกลับไปฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้เล่นเพราะว่าเคีนยานนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งโดดเด่นในเรื่องของพละกําลังถ้าเกิดว่าสภาพเราไม่พร้อมก็เป็นงานยากที่จะเล่นกับพวกเขา โคดมิรวานลายวัสก็ได้ตอบปิดท้ายเอาไว้นะครับซึ่งโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยก็มีคิวเปิดบ้านพบกับทีมชาติเคนยาที่สนาเมเสซิกิสเตเดียมภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดวันที่8ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับส่วนทางด้านคอมเมนต์ของแฟนบอลเมียนม,มานั้นก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับคนแรกนี้บอกว่าการเล่นในบ้านของเมียนม,มามันก็ไม่ได้ง่ายสําหรับทีมชาติไทยแต่ก็ขอขอบคุณที่มาเตะบอลด้วยกันแล้วก็ไว้เจอกันเกมต่อไปนะส่วนคอมเมนต์ที่2นะครับก็ได้บอกว่า ผลที่ไล่อ,องทูออกนั้นมันคืออะไรคอมเมนต์ comment ถัดไปนะครับไทยยังดูเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ดีคอมเมนต์ comment ต่อไปนะครับไม่รู้ว่าถ้าชนะที่พงเขานั้นได้ลงเล่นผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะสุคนนี้บอกว่าสักวันเราจะชนะไทยคอมเมนต์ comment ต่อไปนะครับไทยสมควรที่จะเป็นผู้ชนะแล้วสุขคอมเมนต์ต่อไปนะครับมินมากับไทยนั้นคือพี่น้องกัน ส่วนคนนี้บอกว่าผมชอบองทูมากนะแต่ก็ยังงงอยู่ว่าทําไมถึงโดนใบแดงคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้เจอชาลิวชาปุยตัวจริงก็วันนี้แหละส่วนคนนี้บอกว่าสู้ต่อไปนะเมียนมาคอมเมนต์ต่อไปนะครับไทยแข็งแกร่งสมกับเป็นทีมที่ดีที่สุดของอาเซียนส่วนคนนี้บอกว่าเล่นในบ้านตัวเองแต่ก็เสียดายที่แพ้แล้วองทูกลับมาโดนใบแดงอีกซึ่งมันแย่มากมาก

But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, then, baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be, be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you. stay strong and fake a smile